เลขยกกำลังถ้าเป็นสวนดุสิตต้องมาคุณครูครับเลขยกกำลังยังไงสวนดุสิตเล่นแน่ๆนะครับเลขยกกำลังดึงตัวร่วมอะไรอย่างนี้นะครับเป็นข้อสอบข้อนี้ผมดัดแปลงมาจากข้อสอบเดิมที่เคยออกไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขมาแล้วนะครับคุณครูลองพิจารณากันข้อนี้จะเห็นว่าโอ้ยข้อสอบอะไรมันจะยุ่งยากมากมายขนาดนี้จริงหรือเปล่ามีครับคุณครูครับออกอย่างนี้ไม่รู้จะรับคนไปดาวอังคารหรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่คุณครูลองมาดูกัน มีการพูด <laughs> พาดพิงเล็กน้อยคุณครูครับเรามาดูกันนะข้อนี้ครูครับ2ยกกำลังเท่านี้ นะครับ2ยกกำลัง2565อันนี้พศเราเลยใช่ไหมแล้วก็มีตัวนี้มีตัวนี้แล้วก็คุณครูจะสังเกตเห็นว่ามันลดลงลดลงลดลงไปทีละ1ทีละ1สำหรับเลขชี้กำลัง พิธีการนะครับถ้าคุณครูเจอเลขยกกำลังแบบนี้แล้วบวกกันอย่างนี้คุณครูสังเกตที่เครื่องหมายนะเป็นบวกทั้งหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นบวกอย่างนี้น่าจะเป็นลักษณะของการดึงตัวร่วมแน่ๆคุณครูครับ โอเคไหมถ้าเป็นลักษณะของเครื่องหมายบวกนี่เศษส่วนบนล่างมีการดึงตัวร่วมเพื่อตัดกันแน่ๆเชื่อผมเชื่อผมเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร <laughs> คุณครูครับมาลองดูกันดึงตัวร่วมยังไงคุณครูครับวิธีการดึงตัวร่วมให้คุณครูดูว่าเลขตัวไหนที่มีเลขชี้กำลังน้อยที่สุดผมถามซิข้างบนเลขอะไรน้อยที่สุดครับเลขชี้กำลัง 2563 ใช่ไหมไฮไลท์ไว้ก่อน ตัวสุดท้ายตัวนี้คือเลขที่น้อยที่สุด ตัวข้างล่างตัวนี้คือตัวที่น้อยที่สุดดังนั้นคุณครูดึงตัวร่วมครับเวลาดึงคุณครูดึงออกไปให้หมดเลย คำว่าดึงในที่นี้ก็คือคุณครูดึงสังเกตไหมครับ 2563 เนี่ย จริงๆ 2564 ตรงนี้มันก็คือ2คูณกับ 2563 นั่นเองใช่ไหมครูครับและตรงนี้ 2565 มันก็เหมือนมี2คูณกับ2อีก2ตัวแล้วก็คูณกับ 2563 คุณครูทันผมไหมนี่ ผมคิดว่าคุณครูทันนะเพราะว่าเห็นไหมฮะ2ยกกำลัง 2563 เมื่อเจอกับอีก1เมื่อเจอกับ2แล้วก็เมื่อเจอกับ2ตัวนี้2ตัวนี้จริงๆมันมีเลขชี้กำลังเป็น1ใช่ไหมครับมันจะเอาเข้าไปบวกเข้าไป พูดง่ายๆเลยก็คือบรรทัดบนเนี่ยคุณครูดึง2ยกกำลัง 2563 ออกมา คุณครูทันไหมครับดึงออกมาจากทั้งหมด3ก้อนนี้ดึงออกมาจากทั้งหมด3ก้อนนี้เพราะฉะนั้น2ยกกำลัง 2563 เมื่อถูกดึงออกจากทุกก้อนในนี้2ยกกำลัง 2565 เมื่อเอา2ยกกำลัง 2563 ดึงออกมันจะเหลือแค่2ยกกำลัง2ครับ ทันไหมตัวตรงกลางเนี่ยเมื่อดึง2ยกกำลัง 2563 ออกไปมันจะเหลือแค่2ยกกำลัง1และตัวนี้ตัวสุดท้ายเมื่อมันดึงตัวมันเองออกไปทั้งหมดเลยนะครับตัวที่เหลืออยู่ข้างในจะกลายเป็นเลข1ที่เหลืออยู่แบบนี้ จะเป็นทรงนี้ครับครูครับใครเคยผ่านมาแล้วผมคิดว่าครูตอบได้ แกรนเอ็กเพลงนี้เคย <laughs> โอเคนะครับว่ากันไปครูครับ ต่อไปดูข้างล่างครับ ข้างล่างตัวที่น้อยที่สุดคือ2ยกกำลัง 2560 คุณครูครับ เอา2ยกกำลัง 2560 ดึงออกมาเลย เมื่อดึง 2560 ออกมา ตัวนี้เมื่อถูกดึงออกไป 60 ตรงนี้จาก 62 ก็จะเหลือแค่ 2 มันจะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 2 ครับ บวกกับตัวตรงกลาง 2 ยกกำลัง 2561 ดึงออกไป 2 ยกกำลัง 2560 จะเหลือแค่ 2 ยกกำลัง 1 เท่านั้นเอง ชัดไหม แล้วก็ตัวสุดท้ายคุณครูครับ แน่นอนว่าเมื่อตัวมันเองดึงตัวมันเองออกไปข้างในก็จะเหลือออดหลอดเดียวแค่ 1 นั่นเอง ออกมาแบบนี้หน้าตาคุณครูไม่ต้องไปบวกกันให้เสียศักดิ์ศรีนะครับ ตัวนี้คุณครูไม่ต้องไปบวกกันให้เสียศักดิ์ศรีก็ได้ คุณครูทำการตัดให้ขาดเลยชับชับชับเห็นไหมฮะ เนื่องจากมันคือตัวเดียวกันถูกต้องไหมครับ บวกกันยังไงคุณครูก็จะเอามาตัดกันอยู่ดี ดังนั้นคุณครูฟาดเรียบเสียบไปตั้งแต่ตอนนี้เลย โอเคไหมงั้นคำตอบข้อนี้นะครับ ถ้าผมมองแบบนี้นะ คุณครูก็จะเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ 2 ยกกำลัง 2563 ซึ่งคุณครูจะเอามันหารอยู่กับ 2 ยกกำลัง 2560 ตามหลักการที่เป็นลักษณะของการหารกันของเลขชี้กำลัง ถ้าฐานมันเหมือนกันคุณครูจะเอาเลขชี้กำลังไปอะไรครับ จากที่อยู่ข้างล่างคุณครูจะเอาไปลบกันแบบนี้ ใช่ไหม นี่คือหลักการของเลขยกกำลังนะครับงั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น 2 ลบกันเนี่ยจะเหลือ 3 ครับคุณครูครับพูดง่ายๆจะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 3 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ตัว2คูณ2คูณ2คำตอบออกมาจึงกลายเป็น 8 นั่นเองในช้อยข้อขอควายเด้อเด้อโอเคนะครับ